นี่ด่าพี่เคยนะเนี่ย
สมมุติว่านี่ไงสมมติว่าสามีพี่ไง
พี่สะใภ้ อ๋อใช่เหรอ
อืม
มักหัวปะ
แยกคนหนึ่งนะ เป็นแยกนะ เป็น วงแดง เต็มแยกคนหนึ่ง เต็มแยกนะ เป็น
เป็น
โอเค ไปเสา เสา จะออกนะ รอบแรกนะ รอบสอง รอบสุดท้ายแล้ว เป็นวงแดง เข้ามารวม เตรียมแยกคนหนึ่งนะ
บูม
เองเอาบอย
ครับผม
เสานะ ไม่มีแยกนะ เสาเลย หมดแล้วได้ปั๊บออกนะ เตรียมแยกคนหนึ่ง
คนนะ
สีฟ้า
ลูซิฟ้า
วงแดง มารวมเนาะ เตรียมแยกคนหนึ่ง สี
ลูซิ
สี
ฟ้า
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 โอ้ไม่ทัน
ดึงมาต้น
อ่า
เตรียมแยกไว้ก่อนนะ
เอาบอยดึงใหม่
แยกนะ
ดึงแล้วดึงแล้ว
ดึงใหม่นะโอเค
เตรียมแยกเตรียมแยก
เตรียมแยกนะ
โต
โดนตี
เตรียมแยกคนหนึ่งนะ
เอาไปลอง
ไปลอง
ไปร่วม
แรกจะออกเลยนะ
แล้วออก ยัง แยกอ่ะ ยังอีกวงหนึ่ง เตรียมแยกคนหนึ่ง
เตรียมนะ เดวิล
วิว
ลูซิฟ้ารวม
ปลารวม
โอ้ยฮิว
อืม
อยู่ขึ้นมา
มันไม่คู่สามใช่ไหม
อ้าวมันไม่ระเบิดอ่ะ
ต้นดึงต้นดึงต้นดึง
จริงแล้ว
โด
คู่สาม มีแยกนะ
ผมเก็บเสานิโคให้
ชุบแล้วนะ
ได้เลยปะวันเนี้ย
มันมีเหรอ
ฮิวเลือดฮิวเลือด
ไปรวม นะ
คู่สามไม่เห็นไม่เจ็บเลยเห็นยัง
เตรียมแยกคนหนึ่งนะ
ผมเก็บซ้ายแล้วผมเก็บซ้ายแล้ว
เตรียมแยกคนหนึ่งนะ เตรียมแยกไว้ก่อน
ไปลอง
ไปจะเป็นวงอีกวงหนึ่งคู่สี่
เดี๋ยวทรายลองไปเก็บอีกรอบ
อันนี้รวมนะ
ระเบิดแล้ว
ระวังเลือด
รวมนะ รวม
ดึงแล้วต้น
เสร็จเตรียมแยกนะ
ดึงแล้วดึงแล้วผมดึงแล้ว
เตรียมแยกไว้ก่อนนะ เตรียมแยกนะต้องเสร็จ
เห็น
เทน
ไปวงแดงปะ นู้นเลยนะลูซิฟา
วงแดงข้างนอกนะ
หลบไปหลบไปหลบก่อนเลย
รวมทางเสร็จเตรียมแยกคนหนึ่งนะ
ผมแยกหนึ่งคนนะ
ปาซิเลต
บอสเลตออก
ออกแล้ว
ไปพื้น
ต้นดึง
เก็บไปแล้วเมื่อกี้มันเหลืออยู่
ทรายมีบาร์ป่ะ
ไปคันนี้รับไปเลย
วาไปแล้ว
เตรียมแยกคนหนึ่งนะ เตรียมแยก
เต็มแยกหนึ่งเต็มแยก
ไปบีลอง
ลอง
วาเท่าไหร่ละ
ต้นดึงต้นดึง
ลูกเกิด
มาฝังลูกนิมิตกันครับ
อ่ะ
อนุโมทนาใช่ไหม
ตีลูกเสร็จต่อไปวงแดงนะ
ต้นดึงบอสไปนะ
วงแดงนะขอบแดง
รวม อันนี้ก่อน เดี๋ยวต่อไปวงขาวก่อน
ดึงมาต้นดึงแล้ว
แยกหนึ่งคน เตรียมแยกนะบาบิลอน
ไปลอง
ไปพื้นทองเสาแล้วก็เสา
โตมา
แล้วสนใจเสา
มา
สนใจเสาตีแม่งเลย
ไอ้เหี้ยเสาไม่เกิด พื้นทองไม่เกิด
แอด
เสื้อใน3ตัวยี่
กำ
ตกได้ส้นตีนไม่หมาย
ไอ้สัตว์
ดงดาวอะไรไม่มาเลยวะ
พื้นทองขึ้นหัวเลย
ผมกดทอยไปแล้วของเคิร์ด